Come and fly, come and fly away with me.
VR Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬา เสื้อรุ่น เสื้อทีม เสื้อหน่วยงานต่างๆ แบรนด์จุกโรโทร 0816646143 ย้ำ 0816646143
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับอ้วนพรางทะเลบูรพานะผมวันนี้เราจะมาแนะนำ ขั้นตอนการ ติดตั้งนี่นะผม เจ้า Power Plant นะผมหรือว่า ตัวผลิต แบตเตอรี่นะผมตัวผลิตแบตเตอรี่ใน Town Star นะผม ขั้นตอนนี้นะผมเราก็ต้องมาสร้างอยู่เนี่ยข้างๆกับปั๊มน้ำอย่างนี้นะ ปกติแล้วโรงกลั่นเราเนี่ยจะต้องอยู่ตรงกลางบ่อเนาะแล้วปั๊มน้ำจะอยู่ซ้ายขวา แต่เจ้าตัว plant เนี่ย ไอ้ power plant นะครับ จะใช้เงินในการสร้างเนี่ยประมาณ 100,000 เหรียญนะ แล้วก็จะต้องอยู่กับถนนนี่ด้วยถนนเราจะต้องอัปเกรดด้วยนะ เป็นถนนลาดยางแบบนี้นะผมเป็น paved road เลยเนี่ยตอนแรกปกติถนนเราจะเป็นแบบนี้นะผมถนนดินแดง แต่เราก็เปลี่ยนเป็นลาดยางนะผมเราถึงจะ สร้างเจ้าตัว power plant ได้นะผมใน power plant เนี่ย เราสร้างนะผมเราจะต้องใช้อะไรบ้างนะผมเราจะต้อง ใช้ไม้แพ็กอะ ไม้แพ็กที่เราสร้างจากโรงเลื่อยนะผมเนี่ยอันเนี้ยโรงเลื่อยเนี่ย เราต้องสร้างจาก lumber mill ก่อน lumber mill เนี่ย คือเราจะต้องเอาไม้ที่คนงานตัดเนี่ยมาเลื่อย เป็น เลื่อยเป็นแผ่นๆแบบนี้ผมตามรูปนะผมแล้วก็ ใช้5อันนะผมแล้วก็ไม้อีก5อันแล้วแบตเตอรี่อีก5อันนะผม ในการที่จะสร้างเจ้าตัว power plant นี้ได้นะผม เดี๋ยวทีนี้เราต้องมาสร้าง เจ้าตัว power plant เพื่อที่จะไม่ต้องใช้พลังงานกังหันเนี่ยนะผมกังหันเนี่ย ผมจะเอาออกหมดเลยแล้วผมจะไม่ใช้ ผมจะใช้เป็นพลังงาน จากโรงงานเท่านั้นนะผมใน power plant ผมกดสร้างนะผม หลังจากนั้น นี่ engineer หรือว่า คน โฟร์แมนก่อสร้างเนาะมีคนเดียวเราเดี๋ยวต้องสร้างเพิ่ม รู้สึกโฟร์แมนจะไม่พอ คนเดียววิ่งลากไม้ตาแตกนะครับผม เดี๋ยวเรารอดูนะผมว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไง เพราะมันก็ช่วยทุ่นแรงในการ ประหยัดพลังงานได้ มากอยู่นะครับ แล้วส่วนไอ้เจ้าตัว นะ windmill นะ windmill อะไรเนี่ย windmill นะเราจะย้ายมาอยู่บริเวณโซนริมนี้นะผม จะอยู่ริมนี้ทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราจะเคลียร์บริเวณนี้นะ เราจะเคลียร์ให้โล่ง หรือว่าเราจะทำถนนก่อนละกันกะเคลียร์ต้นไม้ เพื่อที่จะติดตั้ง windmill นะผมในการ ทำโรงนี้แล้วผมก็จะ ทำเป็นฟาร์มวัวดีกว่า น่าจะได้เงินเยอะอยู่นะ แล้วเดี๋ยวเราลองไปเรื่อยเพราะมีเวลาอีก 28 วันนะผม อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ซื้อ NFT นะ เดี๋ยว NFT เดี๋ยวต้องคำนวณอีกทีหนึ่งเพื่อที่ให้ได้ Town Star นะผม เหรียญเกมของ Town Star เป็น เหรียญใหม่นอกจากเหรียญกาล่าเหรียญหลักเขาแล้วก็จะมีเหรียญ Town Star นะผม ที่ เป็นระบบ Play to Earn ที่มาใหม่เมื่อ 2 วันที่แล้วนะ เหรียญนี้ก็ยังไม่ได้ออกนะว่าราคาเหรียญละเท่าไหร่ เดี๋ยวผมก็จะทำการ ฟาร์มไปเรื่อยแล้วสะสมเหรียญไว้ อนาคตอาจจะได้กาวแบบชิบะมั่ง คนงานก็ช่วยกันใหญ่นะผมเนี่ย เอา Energy มาใส่ โอ้เดี๋ยวเราต้องสร้างเจ้า ตัวโฟร์แมนมาช่วยดีกว่าเนาะ โฟร์แมนเรารู้สึกว่าจะแย่ โฟร์แมนไปไหนวะเนี่ย อ๋อโฟร์แมนมานี่ <laughs> เดี๋ยวสร้างโฟร์แมนอีกหลังนึงครับผมเอาโฟร์แมนมาช่วยแล้วกัน โอ้เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวลอง move เอา โฟร์แมนมันต้องใช้อะไรไหมนี่ ใช้ไม้ไหมอ๋อไม่ต้องใช้อะไร สร้างโฟร์แมนมาช่วยก่อนเดี๋ยวเราค่อยทุบจัดระเบียบฟาร์มโคกหนองนาเราใหม่ จะได้มีคนช่วยเนาะ ในการ ขนของมาผลิต หรือมาสร้างโรงต่างๆนะพวกบ้าน พวกโรงงานอะไรประมาณนี้นะ โฟร์แมนมาแล้วนี่ครับผมนี่โฟร์แมนเราเห็นไหมโฟร์แมนเป็นผู้หญิงด้วยนะ2 คนเลย ตึกตักตึกตักมาเนี่ย รอสักครู่นะผมใช้เวลานิดนึงนะผมในการเดินเพราะเรามาสร้างไกลจากโฟร์แมนอยู่ กับที่เก็บ วัตถุดิบของเราก็พวก Energy พวกไม้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะผมนี่ ทำไว้ผมตอนแรกผมทำโรงไม้ไว้นะแล้วผม พอได้ไม้ครบ10 อันแล้วผม ทุบทิ้งเลยเอาเงินมาทำอย่างอื่น เพราะว่าเดี๋ยวเราสร้างเอาที่เราจำเป็นต้องใช้นะ เพื่อที่มาทำ ไอ้ตัว power plant ของเรานะครับ มาแล้ว2ท่อนสุดท้ายนะผม กับในการสร้างเจ้าตัว power plant นะผมหรือว่า โรงผลิตแบตเตอรี่ของเรานั่นเองนะผมนี่ อีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งท่อนหนึ่งท่อนไม่หนึ่งตัว เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะผมนี้เรามาดูหน้าต่างมันกัน นี่นะผมคือ เจ้าตัวผลิต แบตเตอรี่ของเรานั่นเองด้วยในการใช้ก็คือเขาจะใช้ oil นะผมหรือว่าน้ำมันเนี่ย2อันนะผมแล้วก็ water dump 1ก็คือว่าเราก็เนี่ย มาสร้างใกล้ๆกับเจ้าตัว ปั๊มน้ำเราเลยนะ มันถึงจะได้น้ำโดยที่เราไม่ต้องไปใช้ โดยที่ไม่ต้องใช้แทงน้ำนะผมคือ มากับ Water Pump เสร็จดูดเข้าโรงงานเลยเหมือนกับโรงกลั่นน้ำมันนั่นเองนะผมเหมือนกัน ทีนี้เราก็ รอดูสร้าง ตัวเรียมเต็มแล้วเดี๋ยว เราต้องเปลี่ยนอันนี้ก่อน เป็นผลิตน้ำมันก่อนนะผมตอนนี้ เรากลั่นปิโตรเลียมเต็มหมดแล้วเราต้องเอา นี่ แก๊สโซฮอล์ของเรา นี่ทีนี้ เราก็มาสั่ง คนงานผมเพื่อที่จะสร้างเจ้าตัว Energy หรือว่าแบตเตอรี่ของเราเนอะ นี่เราก็ กดสร้างไปแล้วทีนี้เราก็รอนะผมตอนนี้น้ำมันของเรา ยังไม่มีนะผมในแท้งน้ำมันเกลี้ยงเลยเรามีแต่ปิโตรเลียมนะผม ทีนี้เดี๋ยวเราต้องรอ เพื่อที่จะนี้คนงานออกแล้วออกไปเอาตัว oil แล้วนะผม นี่ก็เสร็จสิ้นแล้วผมสำหรับการสร้างเจ้าตัว Power Plant นะผมหรือว่า โรงงานผลิตแบตเตอรี่ของเราไว้ใช้แทนเจ้ากังหันลมนะผม โอเคไงก็ขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามรับชมนะผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้าว่า EP หน้าผมจะมาแนะนำในการสร้าง สิ่งก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างอะไรต่างๆในตัวเกม Town Star นะผม หรือขั้นตอนการซื้อ NFT เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะผม ยังไงก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะผมเจอกันใหม่ ใน EP หน้าสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ